สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ
เฮ้ย กระเป๋า
วันนั้นก็
ไม่วางอยู่ตรงนี้มันบอกว่าเดี๋ยวเจี๊ยบว่า
เป็น นอกจากวันนั้นก็คือเอกนะครับอันนี้เป็นนายนะ
ไหนกล่องผัก
มันถ่ายวิดีโออยู่
มันชื่อนายอยู่
ขอโทษ
นี่ชื่อนายนะครับ
เอ็กกับแม่
ไม่ใช่เอกนะ
เอกเอกเอก
เอกเป็นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสไป กลับไปที่บ้านอีกเดี๋ยวจะไปถ่ายเอกกับนายพร้อมกันเลย นายเพิ่งมาซื้อไม่กี่วันเองอะ
ผมกินไม่ได้มันโมโห
ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าอันเนี้ย เป็นผลไม้ทั้งหมดเลยไหม แม่อย่าให้มันกินมั่ว มีสารเคมีไหม
ผักอันนี้ผัก
มีสารเคมีเปล่า
ไม่มี ใส่เค็ม
ลายของเอกความจริงลายของเอกจะเป็นเลข8นะของนายจะเป็นเลขเป็นหน้านกฮูกเห็นไหมนะ
น้ำอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยมันเป็นหน้านกฮูก
เยี่ยวอ่ะ มันเยี่ยวมาแล้ว
เฮ้อ เยี่ยวมันกระเป๋า
ไม่ใช่เมื่อกี้น้ำไอ้นี่ไม่ใช่เยี่ยวน้ำ ไอ้ไปยกไปแล้ว
เอกจะเป็น
เอกเอกเอก
เป็นตัวที่ว่ามีตัว0กับ3 08แล้วก็มี03อยู่ข้างบนนะ มันอาจจะให้หวยก็ได้นะ08 03
หวยตัว
อร่อยเหรอ
0803อะนะ แต่อันนี้เจ้านายไม่รู้ว่ามันจะให้หวยได้ไหมเพราะว่า
มันชอบสีขาวอ่ะมันปลางับเลยปับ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 
มันเป็นหน้านกฮูกอะนะ
อุ้ยอันนี้มันไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้านายตัวของนายอาจจะประมาณกี่เดือนนะป๊า
ผักสลัดแต่ว่าเห็ดเอ๊ะหอม
นายกี่เดือน
เดือน
ฮะ
2 เดือน
2-3 เดือนนะครับนาย
บอก2 เดือนเดือน2 เดือน
<laughs> 2 เดือนนะเจ้าตัวของนายอ่ะโอ๊ย ไม่เอามือออก มันไม่เห็น
เอาเหรอ
นายจะเป็นตัวที่2 เดือนนะแต่ว่าเอกจะเป็นตัวที่1 เดือนกว่าๆ
สวยนะไอ้เส้นนั้นอ่ะ แต่ไม่ไหวเสียดายตังค์
โอเคก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ถ้าทำนู่นนี่นั่น 3,000อ่ะ
แต่อยากถ้าเกิดอยากดูเอกก็เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าของมอเตอร์
ใช่ก็ไปซื้อมาแล้วก็ ไอ้เส้นนั้นเอาไปเก็งราคาขายได้
หรือว่าไปดูในคลิปของแม่นะ
มันคิดแค่กรัมละ 10 บาทเองเราหากิโลมาชั่งกรัม
ของแม่อาเตอร์ พิมพ์ไปว่า
ไม่ใช่กำลัง 10 บาทลดกรัมละ
เจี๊ยบอะไรสักอย่างนี่แหละโอเค สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
กรัมละ 30